หลังคลอดแล้วหนาวง่ายขึ้นต้องกินวิตามินอะไรบำรุงบ้างคะคุณแม่หลังคลอดเนาะ
เวลาที่คลอดลูกเราเสียเลือดและเสียเนื้อ
ซึ่งตามศาสตร์ทางแพทย์แผนไทยนะคะเนาะเขามีความเชื่อว่าการที่คุณแม่เสียเลือดเหมือนคุณแม่ค่ะเสียธาตุไฟซึ่งธาตุไฟจะทำหน้าที่คือให้ความร้อนให้ความอบอุ่นกับร่างกายของเรานะคะเนาะ ถ้าเราอะค่ะได้ยินคำว่าอยู่ไฟหลังคลอดอยู่ไฟหลังคลอดมันเป็นแขนงของแพทย์แผนไทยถ้าหากคุณแม่หลังจากที่เราค่ะคลอดลูกมาแล้วนะคะทางศาสตร์แพทย์แผนไทยเขาเชื่อว่าเราอะค่ะจะเสียเลือดพอเราเสียเลือดอะค่ะมันก็เลยทำให้กระบวนการของการเผาผลาญนะคะของเรานะคะ
ทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร
นั้นคือถ้าคุณแม่คนไหนคลอดลูกแล้วสามารถที่จะอยู่ไฟหลังคลอดได้ไม่ว่าจะเป็นทำเองที่บ้านหรือทำเองที่สถานพยาบาลอยู่ไฟหลังคลอดค่ะจะช่วยทำให้คุณแม่เองค่ะกลับมามีพลังนะคะเนาะดังเดิมและถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่ไฟหลังคลอดล่ะมันจะมีผลกระทบอะไรไหมทางศาสตร์แพทย์แผนไทยเองเขาก็มีความเชื่อว่าอย่างที่บอกเนาะเราไม่ได้อยู่ไฟเราไม่ได้มีการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเราเวลาที่เราอะค่ะเห็นฝนตั้งเขาเราก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนหนาวในมันเป็นศัพท์ของทางการแพทย์แผนไทยนะคะว่าหนาวในหนาวง่ายสามว่า
มีวิตามินอะไรที่พอจะกินบำรุงไหม
ก็สามารถที่จะหาซื้อทานได้นะคะวิตามินบำรุงร่างกายคุณแม่หลังคลอดนะคะเนาะที่มีส่วนช่วยส่งเสริมทำให้คุณแม่หลังคลอดสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นความน่าเชื่อถือปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะถ้าซื้อทานได้ก็ให้ซื้อทานได้แต่ถ้าไม่ทานก็ไม่ได้เป็นไรเช่นเดียวกันค่ะอย่างตัวแม่โบถามว่าแม่โบได้อยู่ไฟไหมอย่าเรียกอยู่อยู่แบบอยู่ๆหายหายแวบๆไปไปเพราะดูแลลูกด้วยอยู่ไฟด้วยเอาอะไรมาอยู่คะคุณแม่ขานะคะเข้าไปห้านาทีลูกร้องแล้วอยู่เหมือนไม่อยู่ถามว่าแล้วสภาวะของตัวเองในตอนนี้ก็ถามว่า แข็งแรงนี่แข็งแรงดังเดิมแต่ว่าเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองอะค่ะคือค่อนข้างหนาวได้ง่ายกว่าสมัยสาวๆเวลาที่แบบอากาศเย็นหนาวเงี้ยค่ะแต่ก่อนคือท้าลมท้าอะไรได้เต็มที่แต่ก็ ตอนนี้ก็คือไม่ได้เต็มที่สถานอะไรขนาดนั้นก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันแต่ถามว่าเป็นอุปสรรคอะไรไหมก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรนะคะถามว่า <coughs> จะอยู่หรือจะไม่อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันเออ